การทำงานที่คนไม่ได้มองถึงคือการทำงานของใจ ขณะที่เราทำงานทางกายภาพเราไปหาลูกค้าเราไปทำนู่นทำนี่เนี่ยใจมันก็ทำงานด้วยนะ ถ้าเราให้คุณค่าแต่งานที่มันเป็นเรื่องของทางกายภาพที่จับต้องได้ที่มองเห็น แล้วเราทิ้งการทำงานของจิตใจ งานจะทำงานมีความสุขลำบากความสมดุลมันจะไม่มีเพราะว่ามันบีบคั้นจิตใจแล้วไม่รู้เพราะฉะนั้น การทำงานจะให้ออกมาดีอะไรต่างๆมันต้องมันต้องเข้าใจการทำงานของใจด้วย คนบอกทำงานเพื่อเลี้ยงชีพใช่ไหมครับก็ถูกทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อให้มีรายได้อันนั้นมันของตายอยู่แล้ว สิ้นเดือนก็ต้องได้เงินแน่นอนเราแสวงหาประโยชน์กับชีวิต จากการทำงานของเราหรือเปล่า หรือเรารอเมื่อไหร่เงินเดือนจะออกแล้วก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์เชื่อไหมว่าทุกข์เพราะความคิดทุกคนเชื่อหมดเลย ทุกคนไม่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 สงสัยแล้ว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 ทำไมถึงเชื่อ ไม่รู้เหมือนกันแล้วแล้วเคยสังเกตเห็นไหมว่าจริง ไม่เคยแต่เห็นคนอื่นมันเป็น เห็นคนอื่นหมดเลยใช่คนอื่นเนี่ยเนี่ยบอกเนี่ยเองทุกข์เพราะคิด เองไม่คิดก็ไม่ทุกข์แล้ว ทุกข์เพราะอะไรอ่ะทุกข์เพราะคิดถึงไอ้นั่นนะไม่ใช่ทุกข์เพราะเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้มันอยู่ไหนไอ้คนนั้นคนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้แต่พอเราเผลอเอามันมาเป็นปัจจุบันปุ๊บมันก็เหมือนกับเสกขึ้นมาในหัวเราแล้วก็มันด่าเรามันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้แต่เราลืมสังเกตว่าเมื่อกี้ไม่มีนี่เพราะฉะนั้นสุดท้ายถามว่าทำงานอย่างมีความสุขจะทำไง ก็มาฝึกที่จิตต้องรู้จักว่าตอนนี้ใจแบบเนี้ยอกุศลนะ ใจแบบนี้ไม่มีคุณภาพไม่มีคุณภาพ มีแต่จะสร้าง มะเร็งเนื้อร้ายให้เกิดในจิตใจเราให้รู้ทันและปล่อยซะขี้เกียจเป็นสภาวะหนึ่งเมื่อเรารู้ทันความขี้เกียจวางความขี้เกียจก็ทำงานไม่อยากทำทำได้ไหมได้ แต่นี่กลายเป็นไม่อยากทำก็ไม่ทำกลายเป็นเชื่อเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่อยากทำมันคือทำไม่ได้ เฮ้ยมันไม่ใช่สูตรสำเร็จแบบนั้นนะ ความรู้สึกไม่อยากทำแต่ทำได้ เพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องเริ่มฝึกสิครับเริ่มฝึกที่ไม่อยากทำแต่ทำ เช่นฝึกจิตอยากจะนั่งนิ่งๆสัก สิบนาทีนั่งไปห้านาทีแล้วอยากเลิกแล้วไม่เลิกใช่ไหม นั่งไปห้านาทีโอ้ยเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้เราไม่เลิกนั่งต่อครบสิบนาทีเนี่ยได้ฝึกละ อันเริ่มต้นก็ต้องหมั่นสังเกตมันอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันอยู่กับอะไรที่มันกลางๆซ้อมไว้ มีมีลมหายใจมีการรู้เนื้อรู้ตัวไว้เป็นเป็นบ้านให้จิตมันอยู่เวลามันอยู่เวลามันอยู่กับลมหายใจอยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันไม่มันไม่ดิ้นรนสัดสายนะ มันไม่กระวนกระวาย แต่เวลามันจะกระวนกระวายเมื่อเวลามันมีความคิด เวลามีเสียงพูดอะไม่ไหวแล้วเหนื่อยจังเลยเมื่อไหร่จะเวลามันมีเสียงมีภาษาขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะสร้างเรื่องเพลิดเพลินไปเพลินฝันกลางวันไปหรือไม่ก็คือบีบคั้นใจตัวเองแต่การที่รู้อยู่กับอะไรกลางๆอยู่กับอิริยาบถรู้อยู่กับลมหายใจ มันไม่มีชุดภาษา มันเป็นความนิ่ง จากการรู้นิ่งได้แป๊บเดียวเองแหละธรรมชาติของจิตมันจะนิ่งไม่ได้นานแล้วก็รู้ว่านิ่งไม่นานหรอกเดี๋ยวมันไปกลับมาแล้วกลับมานิ่งใหม่ ท่าทีเราเริ่มเข้าใจเมื่อก่อน เราก็เอานิ่งให้ได้พอไม่ได้เราก็เลยเลิก เพราะเราเข้าใจผิดเข้าใจเป้าหมายผิดของการฝึกหรือฝึกฝน เป้าหมายการเรียนรู้ฝึกฝนมันเป็นการเรียนรู้แล้วก็ฝึก เพื่อที่จะ เข้าใจตามความเป็นจริงว่า มันก็รู้บ้างหลงบ้างอย่างนี้แหละจะทำงานยังไงจะฝึกฝนตัวเองยังไงก็ ฝึกฝนตั้งแต่เช้าจนเย็นเช้ามาแปรงฟันก็ใจลอยแล้วกลับมาแปรงฟันอาบน้ำใจลอยก็กลับมาอาบน้ำ เดินไปใจลอยคิดถึงนู่นคิดถึงนี่ก็กลับมารู้ตัว นั่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยรู้เปล่าว่านั่งรู้สิไม่รู้ได้ไงไม่เชื่อ มารู้ตอนที่ผมถาม มารู้ตอนที่ถามนั่งถึงปรากฏ เอาให้ชัดกว่านั้นหายใจ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลมหายใจเพิ่งมา เพราะนั้นนี่ไงพอลมหายใจมานี่แหละมีสติรู้ลมหายใจ เลิกบริโภคแง่คิดมุมมองได้แล้วมันไม่มี impact ไม่มีผล สิ่งที่มีผลกับเราได้คือประสบการณ์ตรง